โอ้โห
โอ้
โอ้โหอันนี้เน้นๆอันนี้มาจากลำไส้
กูฝากไว้ก่อน อันนี้มึงฝากกูใช่ไหม
อันนี้กูฝากไว้ที่หัว
โอเค
ตรงผมมึง
โอ้โห
งั้นกูเก็บ เฮ้ยลุงสวัสดีครับ
หวัสดีพ่อหนุ่ม นี่ข้ารอโอกาสนี้แหละ
มาทำอะไรอ่ะ
เปิดกาชาดิ
มีเท่าไหร่อ่ะลุงเติมเท่าไหร่อ่ะ
300เอง
อุ้ย300ลูกอ่ะลุง
เออใช่300ลูก
ไม่มีมุกไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ้าว ก็เองมาถูกเวค่ะก็ ไม่รู้จะไปไงต่อวะ
แต่ผมพูดให้แค่นี้ใครบอกว่าโหลดแอป Nimo มาแล้ว บอกว่ากินแบต ตบปากตัวเองซะ นะ ตอนนั้นผมเปิดอะ ตอนนั้นผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่เลยครับผมเปิดเลยผมลองเลยผมชาร์จแบตเต็มปึ๊บปั๊บลอง ผมเปิด Nimo ยาว3 วันแบตยังไม่หมดอะ แค่นั้น มาหมดวันที่4ผมเปิดมาปุ๊บ แล้วผมเปิดประมาณผมเปิดเครื่องมาผมชาร์จแบตเต็มใช่ไหมหลัง3วันที่4ใช่ป่ะผมเปิดมาปึ๊บ เฮ้ย แบตลดหวบเลยอะวูบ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 เหี้ยแบตเสื่อม กูสาห์เพิ่งซื้อมา ไม่น่าเปรี้ยวเลยกู
มีรับเลย
อย่ากวนตีนคอนโดไอ้นี่ อันนี้ดิสนะดิสนีโม่นะ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่าดิสนีโม่นะ ใครดิสนีโม่ผมเสิร์ฟเลยนะ ไอ้เหี้ยมึงทำให้น้องเขาเลิกกันอ่ะเขาเลิกกันแล้วน่ะ
ใช่หรอ
เออ มึงนี่มันเหี้ยจริงๆนะ
มันเลิกกันแล้วเหรอ
เออ กูจะโกหกมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย ไม่ตอบล่ะเฮ้ย
เออมันเลิกกูกดเอ็นแล้วนะแต่คือมันกูกดไปแล้วใช่ป่ะอยู่ดีมันก็ไม่ติดอ่ะ
ไม่ใช่ความผิดกู
ความผิดมึงอ่ะ
ความผิดอะไรกู
เหี้ยทำไมมึงทำงี้วะเมื่อ มึงชอบบอกว่าให้เห็นคนอื่นเขาเห็นคนอื่นเขาบ้านแตกซิแหลกขาดอ่ะ ฮะ กูถาม
ต่อไปก็คู่มึงอ่ะ
กลิ่นเหี้ยอะไรอ่ะกลิ่นไม่ต้องได้ไหม
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ขำอะไรอ่ะ
อ๋อ
กูรออยู่ไอ้เหี้ย
จังหวะมันได้ โอ้โห
มาดิ
ไม่ยอม
มึงก็รอเลย
เอ้ยใจเย็น
กูอยากขาดอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหขาดนี่เหมือน
ได้
มีเศษ <laughs> โอ้โห
โอ้
โอ้โหอันนี้เน้นๆอันนี้มาจากลำไส้
กูฝากไว้ก่อน อันนี้มึงฝากกูใช่ไหม
อันนี้กูฝากไว้ที่หัว
โอเค
ตรงผมมึง
โอ้โห
งั้นกูเก็บ
เก็บไว้ด้วย
แล้วมึงค่อยเอามาคืน
ได้
โอ้โห
ไอ้สัตว์
อร่อยแย่เลย
จำไว้
ต่อไปคือคู่มึงเว้ย
มาเถอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสเลดหมา
มึงฟังกูไว้เพราะว่าถ้ากูไม่มีเพื่อนกูก็ต้องไม่มี เป็นไง
ไอ้ขยะหมา
โอ้โห
ได้
โอ้โห
ตรงไหน
อันนี้เน้น
ตรงแว่น
กูว่าแล้ว
มัวมัวหน่อยนะ
กูเก็บ
โอ้โหแหมสายเก็บ
กูฝาก
แล้วอย่าลืมเอาคืนไรสัตว์
เดี๋ยวกูรีบมาเอาคืน
ได้ ถ้ามันไม่ขึ้นลาก่อนนะ
ถ้ามันแห้งแล้วอ่ะ ฝากเอาไดร์เป่าด้วยมันจะได้เปียกเหมือนเดิม
อ่ะได้เป่าให้เปียกกว่าเดิมคือเหี้ยอะไรของมึงวะ คือเหี้ยอะไรของมันวะ
<laughs> มันก็เป็นคาบหมดดิเออ
เฮ้ยทำไม
สวัสดีหนูว่าไง
ค้างไหม
อะไรค้างเหรอ
ไอเนี่ย
ไม่นะ
กดทีไม่ได้อะ
ตมแล้วเรียบร้อยตม
ทำไมอ่ะ
มันค้าง
พี่ไมเคิลสวัสดี อันยองฮาเซโยเปิดกาชาเหรอครับ
ใช่เปิดกาชาเอ้า นี่หนูหอยหวานเหรอ
เอ้าแอ
มีเธอ
อ้าวมีเธอเหรอแหมก็พูดญี่ปุ่นคิดว่าหอยหวาน
ถูกครับ ช่างไมเคิล
มาลองใครอ่ะ
ไม่รอมีเธอเพิ่งเข้ามา อ๋อรอพี่เพิงอะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห คุณผู้หญิงผมอยากจะบอกอะไรเลยนะ
อะไรเหรอครับ
คุณอย่าไปเกือกกลัวไอ้คนชื่อเพิงเฮี้ยนั่นนะ
จริงเหรอทำไมอะ
ใช่ครับนี่มันจีบคุณอยู่ใช่ไหม
ทำไมอะพี่ Bun Reuang ใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับอย่าเอาร่างกายของคุณไปเกือกกลัวกับไอ้ส้นตีนนั่นเถอะไอ
เอ๊ะ จริงเหรอ
้เฮี้ยขยะไม่รีไซเคิลนั่นน่ะ
ทำไมไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อย่า
ในฐานะที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันพี่
ผมบอกให้นะมัน
Bun Reuang ต้องเล่าให้มีเธอฟังให้หมด
อะไรนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันพี่ Bun Reuang ต้องเล่าให้มีเธอฟังให้หมด
อันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นญาติฝั่งไหนเนี่ย
มีเธอเป็นน้องสาวพี่มงคลครับ
อ๋อ เสร็จกูละพี่มงคล
<laughs> น้องสาวจัมโบ้ด้วยรู้จักจัมโบ้เปล่า
ไม่ค่อยรู้จักเลยครับตอนนี้พี่มงคลไม่อยู่อะตอนช่วงนี้
จัม จัมโบ้ไอตัวตันอะแต่ว่ามันเป็นโล
อ๋อ หนูว่าพี่ว่าหนูเลิกไปยุ่งกับมันซะแล้วมายุ่งกับพี่ดีกว่า
<laughs> ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
โอ้โห
เอาง่ายๆนะมันไม่มีหนูคนเดียวแค่นั้นพอ
ใช่เหรอ
มึงอีกแล้วเหรอ
มึงแหละอีกแล้วเหรอกูอยู่ตรงนี้นานละ โอ้โห นี่มึงทำเขาจะโอ้ยเขาสวน
มาดิ
พี่ Bun Reuang ยังไม่เล่าให้มีเธอฟังเลย
ว่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยแล้วหนูมีใจไหมแค่นั้นพอถ้าหนูมีใจพี่จะเล่าให้หนูฟัง
ใจอยู่ในร่างกายจะให้ใจไปไหนอะ
แล้วมีพี่อยู่ในใจไหมแค่นั้นพอ
เมลรับเลยเปิดกา
พี่ Bun Reuang ต้องเล่าให้มีเธอฟังก่อนดิ
อ๋อโอเค
ไม่หนูอยากฟังมากใช่ไหม
ก็อยากรู้ไงเปิดประเด็นมาขนาดนั้นแล้วอะ
72758พี่มีเป็นรูป
แจกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วหนูเอาไหมแค่นั้น
สวัสดี
มีรูปอะไรรูปอะไร
เอาโห
คุณลุงไมเคิล
เจคอบเหรอ อ้าวมันเขียนเหมือนกันไหมล่ะเจคอบจาคอบ
ผมชื่อจาคอบ
อ้าวแล้วมันเขียนยังไงเจคอบอะจาคอบเขียนไงจาคอบเขียนไง
ดูไว้เรือ
ชื่อมึงบ้านนอกจังวะจาขอบอะ ฮะ
<laughs>
ชื่อเกาหลีกูไม่ได้เฮีย
ชื่ออะไรไหนพี่พูดมาดิ
Bun Reuang
โอ้โคตรอินเตอร์เลยว่ะ
เฮ้ยโคตรแบบแหละ
มึงจำไว้
เฮ้ยพี่แบบชื่อคนนี้พี่มืดใช่ไหมที่เขาชอบแก้ผ้าผมเจอพี่เขาตอนแก้ผ้าเขาไม่ใส่เสื้อที่บอสมืดอ่ะที่พี่บอกให้ผมสอนเรียกว่าบอสมืด
พี่มีรูปยันรูปมัน sex phone กับผู้หญิงอะแค่นั้น
ใช่เหรอ ไอ้ส่งมาดิ
มันไม่ได้หนูเอามา20,000
5,000นะเปล่าขาดตัวใช่เหรอส่งรูปมาก่อน
ได้ ไม่เดี๋ยวเราเหลี่ยม
แล้วจะบิดอ่ะเดี๋ยวเราบิดมีเธออ่ะ
ถ้าเองคิดอย่างนั้นนะถ้าเองคิดอย่างนั้นนะเองก็ไม่ต้องเอา
งั้นเอาไปครึ่งหนึ่งก่อนเอาคือไปครึ่งหนึ่งแล้วมีเธอแล้วส่งมาให้มีเธอเอาไหมอ่ะ
ไม่ได้ เพราะหลักฐานมันมีชิ้นเดียว
พี่ Bun Reuang
แล้วแต่นะหลักฐานนี้คุ้มนะ
ได้เราไปกดให้
ได้
พี่ขายอะไรพี่ขายข้อมูลเพื่อนเหรอ
อะไรนะ มันไม่ใช่เพื่อนกู
พี่ขายข้อมูลเพื่อนเหรอแต่คือแบบพี่ขายเพื่อนใช่ไหมครับ
เอ้าไอสัตว์นี่ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
มันคือแบบผมถามไงก็แบบ พี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
พี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าส่วนมากเหรอตอนนั้นที่พี่ไปต่อก็ตอนแรกเขาปูมาที่1,500พี่เลยต่อถึง1,200พี่มีแค่นั้น
ไม่แบบแป๊บนึงพี่ไม่ใช่เรื่องนั้นดิราคาคุ้นๆด้วย1,500
กูจะรู้ไหมล่ะเรื่องไหนมึงก็บอกมาสิ
เรื่องเมื่อกี้ไงที่พี่จะขายรูปโป๊อะไรอ่ะ
อ๋อจะเอาแบบไหนอะเอา400 ซีซีหรือว่าไอ้นี่
ถ้าพี่จะขายอ่ะ โอ้ยใหญ่ซะด้วยโอ้โหคือแบบถ้าผมคุยกับพี่
OnlyFans
มีใครสลบตรงนี้ไหมครับ
มากๆไปผมจะเป็นคนยังไงวะ
โอ้โห ตรงนี้ครับคุณ
ไม่มี
อ่า
หมอ
ครับพี่หมอ
คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มีข้างในตรงนี้จริงๆเหรอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโซเฟียครับ
ผมชื่อโซฟานะครับ
ครับ
เอ้ยชื่อคล้ายกันเลย
ยินดีให้คุณนั่ง
แต่หมอขอหาศพก่อนนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะ
เลขอะไรพี่ Bun Reuang
211 211
อีก1,000ค่อยให้หลังจากส่งรูป
โอเคถือว่าดีลเอารูปไอ้นี่เลยใช่ไหมเอารูปแบบไหน sex phone ใช่ไหม
เอาทุกรูป
Sex phone พี่กับแฟน
อันนี้ใช่ Bun Reuang ที่ไหนหรอเอ้ยอันนี้ของพี่ Bun Reuang ไม่ใช่หรอ
ใช่รูป sex phone
ไม่ได้ก็ถามของพี่เพิงจริงไม่ใช่ของพี่
เอ้าไม่รู้คิดว่าซื้อรูปของพี่พี่ยังขายอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ก็ที
Bun Reuang เออแล้วสรุปพี่เพิงนี่ยังไงเนี่ย
มันมีแล้วกันมันไม่มีหนูคนเดียวหรอกมันปี้ป้อนกระล่อนไปทั่ว
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ถ้าหนูไม่เชื่อหนูจะมาถามพี่ทำไมวะ
ให้อีก1,000
รู้กันแค่นี้นะเว้ย
คือแบบผมรู้ด้วยให้ผมด้วยได้ไหม
ใช่เหรอ
เอามา5,000
ไม่เอาแล้ว
เอา
<laughs>
Everything you know is in your mind.